กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของเทศกาลกินเจที่จังหวัดขอนแก่น
อืมค่ะ
เขาบอกว่าคึกคักมากโดยเฉพาะ
อืม
พี่หนูดีเคยกินพิซซ่าเจไหมคะ
ไม่เคยเลย
น้ำฝนก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูกันในข่าวนี้เลยค่ะ ชาวขอนแก่นเชื้อสายจีนค่ะ ทยอยกินเจล้างท้องรับเทศกาลกินเจแน่นตลาดบางลำพูนะคะ พบปีนี้ค่ะพิซซ่าเจเนี่ยขายดีสุดๆไปเลยค่ะ ขณะที่ทางตลาดก็จัดเต็มนะคะ มีอาหารเจนานาชาติเลยในราคาสุดพิเศษ พร้อมกับลุ้นรับทองคำและรางวัลต่างๆมากมายค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศโอ้โห รู้สึกสดชื่นนะ
อืม
<laughs> ค่ะบรรยากาศที่ตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ พบว่าปีนี้คึกคักค่ะ คนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ผู้ที่ร่วมถือศีลกินเจก็พากันมาออกจับจ่ายเลือกซื้ออาหารเจกันอย่างคึกคักค่ะ ปีนี้นะคะ ทางตลาดได้มีการจัดพื้นที่จำหน่ายอาหารเจ โดยมีผู้ประกอบการอาหารเจมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้านำอาหารเจนานาชาติมาจำหน่ายในราคาพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเจแบบจีน แบบฝรั่ง
อืม
แบบไทยๆ มีอาหารลาวด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ได้รับความชื่นชอบจากลูกค้ามาเลือกซื้อกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ
ด้านนางนิสาชนวงภูมิเจ้าของร้านกอล์ฟอาหารเจกล่าวว่ากินเจปีนี้ดีกว่าที่ผ่านมาค่ะ และพบว่ามีลูกค้าหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าได้รับอานิสงส์จากเงิน หนึ่งหมื่น
อ๋อค่ะ
เงินดิจิทัลด้วยนะคะ ที่รัฐบาลแจกจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางและคนพิการนะคะ เป็นเฟสแรกในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงทำให้มีคนมีเงินนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะใช้จ่ายในสิ่งที่ต้องการ ขณะเดียวกันก็พบว่าวัตถุดิบนั้นแพงขึ้นค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผักแต่ก็ยังไม่แพงเท่าปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจสถานการณ์ของราคาที่จะเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะลูกค้ารู้ดีว่าข้าวของทุกอย่างแพงขึ้นหมดค่ะ ไปฟังเสียงคุณนิสาชนกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศกินเจวันนี้ก็เป็นวันก่อนเปิดเทศกาลกินเจนะคะ ก็คือถ้าบางคนก็จะเรียกว่าวันล้างท้องเนาะวันนี้ตลาดก็เปิดให้ผู้คนได้มาเที่ยวชมงานแล้วก็ได้มาได้ลองทานอาหารเจดูนะคะ ตอนนี้ที่ร้านก็จะเป็นเมนูพิซซ่าค่ะ แล้วก็มีประมาณ ห้า หน้าให้เลือกนะคะ มีผักรวม ผักโขม แล้วก็พริกหวาน แล้วก็ฮาวายเอียนค่ะ ใช่ วันนี้ก็เป็นวันล้างท้องถือว่ายังไม่เปิดเทศกาลแต่ก็ขายดีมากอยู่ค่ะ
ค่ะ ขณะที่นางสาวธิดารัตน์มโนพินเจ้าของร้านฮักพิซซ่านะคะ บอกว่าปกติเนี่ยก็เปิดร้านที่ร้อยเอ็ดค่ะ แต่เทศกาลกินเจทราบว่าที่ขอนแก่นจัดพื้นที่จำหน่ายอาหารเจ จึงมาร่วมเปิดร้านด้วยการโชว์นวดแป้งแล้วก็อบให้ดูกันสดๆเลย โดยจำหน่ายในราคาถาดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หรือจะแยกชิ้นก็ขายในราคาเพียงชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ยังสามารถรวมหน้ากันได้อีกด้วยค่ะ
อื ม
อื
น่าทานมาก
ม ใช่ค่ะ น่าทานมาก
พี่ว่าดีดีกว่าปีที่แล้ว ดีกว่าปีที่แล้ว ลูกลูกค้าก็หน้าหน้าเดิมนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าก็ก็มีหน้าใหม่มาด้วย ก็ก็เยอะขึ้นพี่ว่าเยอะขึ้น
เยอะขึ้นคิดว่าปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ น่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่า ก็มีส่วนนะ มีส่วนอยู่นะ เพราะว่าพอมีเงินมันก็อยากใช้จ่ายมันเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเนาะ
ครับ ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นเมนูที่แปลกใหม่สำหรับอาหารเจนะคะ
อื ม
คือก็จะมีแบบการสร้างสรรค์เมนูอาหารเจเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะคะทุกๆปีก็จะเห็นเมนูอะไรใหม่ๆที่เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบน่าทานมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยนอกจากพิซซ่าเจที่อยากไปลองแล้วอยากรู้ว่าอาหารลาวเจเป็นยังไง
ค่ะ อ่าอันนี้
ปกติก็เขาจะ
น้ำฝนต้องไปลอง
อาหารลาวเนี่ยเขาต้องใส่ปลาร้าใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจะเรียกว่าอาหารลาวเนี่ยต้องมีปลาร้าและชูรส
อ่า
อ่าแต่ว่าถ้าใส่ปลาร้าไม่ได้นี่ทำยังไงเอ๊ะอยากรู้มาก
นี่แหละต้องไปลองชิมต้องไปลองนะคะยังไงก็เชิญชวนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเริ่มกันแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ล้างท้องนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ทานกันอย่างต่อเนื่องนะคะ